สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ แม่กระรอกมาขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านผู้ฟังครับ การจองเวรกันของแม่กระรอกกับงูเขียว โดยหลวงปู่ชอบฐานสโม บ่าย 3 โมงวันที่ 19 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2535 หลวงปู่ชอบหลังจากส่งน้ำเสร็จแล้ว ท่านในพระเณรเข็นจงกรมท่าน ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดป่าโคกมน เณรเมี่ยงเข็นจงกรมท่านได้ประมาณ 20 นาที องค์ท่านหลวงปู่ชอบ บอกให้เณรเมี่ยงหยุดรถเข็น ท่านกวักมือเรียกให้พระอุปถากเข้ามาหาท่าน หลวงปู่ชอบท่านบอกกับพระอุปถากว่าแม่ออก โยมผู้หญิง เขาขอให้เราไปช่วยลูกเขา ตอนนี้ลูกเขากำลังจะถูกงูกิน พระเณร 5-6 องค์ที่เฝ้าท่านอยู่ในตอนนั้น ต่างพากันงงกับคำพูดที่หลวงปู่ชอบท่านบอก พระอุปถากถามท่านว่า หลวงปู่ งูที่ไหนจะมากินคนได้ ถ้ากินคนได้มันก็ต้องเป็นงูเหลือมเท่านั้น หลวงปู่ชอบท่านก็บอกว่า บ่แม่นงูมันสิกินลูกคน งูมันสิกินลูกกระรอก แม่มันฮ้องให้เฮาไปซอยลูกมัน ตอนนี้งูกำลังอยู่ในห้างมันแล้ว ตอนนี้งูกำลังอยู่ในรังของมันแล้ว ให้รีบไปช่วยมัน พระเณรก็งงไม่รู้ว่าท่านจะให้ไปช่วยกระรอกที่ไหน เพราะกระรอกที่อยู่วัดโคกนามนมันมีกระจายกันอยู่ทั่ววัด พระอุปถากถามท่านว่า แล้วกระรอกมันอยู่ที่ไหนล่ะหลวงปู่ หลวงปู่ชอบท่านก็บอกกับพระว่าอยู่ทางเข้ากุฏิเบอร์ 4ไปเร็วๆลูกมันถูกกินแล้ว พระเณรที่อยู่ในเหตุการณ์พากันเข็นรถหลวงปู่ชอบไปอย่างเร็ว เข็นแบบวิ่งไป เพื่อให้ไปถึงที่เกิดเหตุตามที่หลวงปู่ท่านบอก พอเข้าไปใกล้กุฏิเบอร์ 4พระเณรทุกองค์ได้ยินเสียงแม่กระรอกร้องเสียงดัง เหมือนกับมันกำลังตกใจ กระโดดไปมาระหว่างกิ่งไม้ แต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก พอแม่กระรอกตัวนี้มันเห็นหลวงปู่และก็พระเณร แม่กระรอกตัวนี้มันรีบลงมาจากต้นไม้ มาอยู่ที่พื้นดินต่อหน้าหลวงปู่ มันร้องอยู่ต่อหน้าหลวงปู่ เสียงร้องของแม่กระรอกตัวนี้ดังระงมไปทั่ว จนกระรอกตัวอื่นในละแวกแถวนั้นร้องรับเสียงกัน จนดังไปทั่ววัดป่าโคกมน หลวงปู่ชอบท่านก็ชี้มือไปที่โพรงไม้ ท่านบอกกับพระเณรว่างูมันอยู่ในนั้น แต่ตอนนั้นพระเณรทุกองค์ยังไม่เห็นงู ท่านสมัยรับอาสาปีนต้นไม้เพื่อขึ้นไปดูที่โพรงไม้ ซึ่งอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ10 เมตร ท่านสมัยอยากจะพิสูจน์ว่าที่ในโพรงไม้ที่เป็นรังของกระรอกมีงูอยู่จริงหรือไม่ พอท่านสมัยปีนขึ้นไปถึงโพรงไม้ ท่านสมัยเห็นงูนอนอยู่ในโพรงไม้ โดยมีลูกกระรอก3 ตัวที่ยังไม่ลืมตา ไต่ลนลานหนีตายตามสัญชาตญาณ การป้องกันดูแลชีวิตของตนเอง ท่านสมัยร้องตะโกนลงมาบอกหลวงปู่และก็พระเณรว่า หลวงปู่หลวงปู่งูเขียวมันอยู่ในโพรงกระรอก สงสัยมันจะกินลูกกระรอกแล้วท้องมันป่องๆพระอุปถากรูปหนึ่งตะโกนบอกท่านสมัยว่าเอ้ยไหมเอางูออกมาจากรังกระรอกเดี๋ยวนี้ ดึงหางมันออกมาเลย ท่านสมัยเป็นคนที่ไม่กลัวงูท่านสมัยถอดอังสะ แล้วเข้าไปในโพรงไม้เพื่อให้งูเขียวมันฉกผ้าอังสะ พองูเขียวฉกผ้าอังสะแล้วเขี้ยวของมันก็ติดที่ผ้า ไม่สามารถถอดเขี้ยวตัวเองออกมาได้ ท่านสมัยจึงถือโอกาสนี้จับคองูเขียวโยนมันออกมาที่พื้นดิน พระอุปถากเดินไปจับงูเขียวแล้วนำมาให้หลวงปู่ชอบท่านดู งูเขียวนี้เป็นงูเขียวพระอินทร์ มีลำตัวขนาดใหญ่พอๆกับขวดกระทิงแดง ความยาวของงูตัวนี้ประมาณ1 เมตร ที่ท้องของมันป่อง จับดูทีท้องของมันเป็นลูกเป็นลูก ลักษณะคล้ายกับมีตัวกระรอกหรือหนูที่อยู่ในท้องของมัน หลวงปู่ชอบท่านบอกว่า มันกินลูกกระรอกไปแล้วตัวหนึ่งตอนนี้มันอิ่มแล้วแต่มัน ไม่ยอมหนีมันจะนอนอยู่กินลูกเขาที่เหลือให้อีกทั้งหมดหลัง องค์ท่านพูดขึ้นว่า รู้อยู่ว่าชาติเชื้อหน่อเจ้ากินมังสาเป็นอาหาร เขาเคยทำลายลูกเจ้า เจ้าก็มาทำลายลูกเขา เจ้าก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ บ่มีไผได้สุขจากนี้ ต่อไปนี้อย่าทำลายกันอีกเด้อจบกันซะแต่ชาตินี้ อย่าจองเวรกันอีกต่อไป แล้วองค์ท่านก็สั่งพระเณรให้นำงูตัวนี้ไปปล่อยที่นอกวัด เพื่อเป็นการแยกคู่กรณีต่างสายพันธุ์ ไม่ให้มันมารบกวนกันอีกต่อไป เรียนถามองค์ท่านว่า หลวงปู่รู้ได้อย่างไรว่ามีงูเขียวมันมากินกระรอก องค์ท่านตอบว่า ได้ยินเสียงแม่ออกร้องขอความช่วยเหลืออาจารย์อาจารย์ ช่วยลูกข้าน้อยด้วย ลูกข้าน้อยถูกงูกินแล้ว เราเลยกำหนดดูที่มาของเสียงนี้เห็นงูมันกำลังกินลูกกระรอก ก็เลยบอกพวกท่านให้พากันมาช่วยลูกกระรอกตัวอื่นที่เหลือ กรรมของงูเขียวกับกระรอกตัวนี้ พวกมันเคยพากดวงตาดวงใจกันมาหลายภพหลายชาติ พอมาถึงชาตินี้ กระรอกมันเลยถูกงูเขียวมากินลูกของมัน เรียนถามองค์ท่านว่าแล้วหลวงปู่มาเกี่ยวข้องอะไรกับงูเขียวและกระรอกตัวนี้จึงได้มาช่วยแยกเขาออกจากกัน องค์หลวงปู่ชอบบอกว่า อดีตชาติตอนที่เราเกิดอยู่ทางนครพนม ปัจจุบันที่เราเกิดในตอนนั้นอยู่ในเขตท่าอุเทน เราเป็นพ่อผัวของงูเขียวกับกระรอกตัวนี้ เมียมันบ่ถูกกันอิจฉากันอยู่ตลอดเวลา พอเมียใหญ่ท้องเมียน้อยก็วางยาให้เมียหลวงตกลูกตกเลือด พอเมียหลวงตกลูกแล้วก็รู้ว่าเมียน้อยเป็นผู้ทำลายลูกเจ้าของ มันเลยพยาบาทอาฆาตจองเวรกันไว้ จิตใจของสองคนนี้มันตกต่ำ พอตายไปแล้วมันก็พากันมาเกิดเป็นเดรัจฉาน นับจากชาตินั้นเป็นต้นมา พวกมันก็เบียดเบียนกันมาอยู่ตลอด สลับภพสลับชาติกันอยู่แบบนี้ จนมาถึงในชาติปัจจุบันนี้แหละ พวกมันเกิดเป็นเดรัจฉานชาติใด ก็พากันเกิดเป็นแต่เดรัจฉานตัวเมียอยู่อย่างนั้น เบียดเบียนฆ่าลูกกินลูกกันอยู่อย่างนั้น จนถึงชาติปัจจุบันนี้แหละ เพื่ออยากพิสูจน์ว่างูเขียวตัวที่จับอยู่นี้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย พระอุปถากท่านนี้จึงใช้มือกดไปที่โคนหางของงู เมื่อกดไปที่โคนหางของงูแล้ว ไม่ปรากฏมีเดือยของงูโผล่ออก จึงรู้ว่างูเขียวตัวนี้เป็นตัวเมีย ตามที่หลวงปู่ชอบท่านได้บอกไว้ จากนั้นหลวงปู่ท่านพาพระเณรนำงูเขียวตัวนี้ ไปปล่อยที่ทุ่งนาทางเข้าบ้านโคกแฝก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านโคกมน ประมาณ3 กิโลเมตร พอถึงจุดที่ปล่อยงู หลวงปู่ชอบท่านบอกให้ปล่อยงูไว้ที่นี่ เขาถึงจะปลอดภัย พระจึงปล่อยงูลงที่ข้างทาง งูเมื่อถูกปล่อยแล้วก็ไม่เลื้อยหนีในทันที งูเขียวตัวนี้หยุดมองมาที่หลวงปู่ และก็พระเณรประมาณ 2-3 นาที หลวงปู่ชอบท่านยกมือขึ้นแล้วพูดว่า จบจบกันซะ บ่จองเวรกันอีกแล้ว จากนี้ไปให้อยู่กันเป็นสุขเป็นสุข งูเขียวตัวนี้เหมือนกับรู้คำของหลวงปู่ท่าน พอหลวงปู่ท่านว่าจบสักพัก งูเขียวตัวนี้มันก็เลื้อยเข้าไปในโพรงหญ้าที่อยู่ในทุ่งนา แล้วก็หายไปจากสายตาของพระเณรที่นำมันไปปล่อย ระหว่างเข็นรถเข็นของหลวงปู่กลับมาที่วัดโคกมน ท่านไม่ได้ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่รู้ได้ยังไงกับอดีตพวกนี้ หลวงปู่ท่านบอกกับท่านไหมว่า อยากรู้ก็ให้ภาวนาจนได้เจโต ภาวนาจนได้ จุตูปาสานุสติญาณ ทุกอย่างท่านก็จะรู้ด้วยตนเอง ท่านสมัยถามว่า แล้วใครล่ะคือลูกชายของหลวงปู่ในชาตินั้น องค์ท่านหลวงปู่ชอบตอบท่านใหม่ว่า แล้วใครล่ะที่มันมาถามเราอยู่ตรงนี้ ท่านสมัยได้แต่ยิ้มแห้งๆ พระอุปถากที่เป็นหัวหน้า คณะท่านจึงชี้มือมาที่ท่านสมัย แล้วก็บอกกับท่านสมัยว่า เรื่องทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านนั่นแหละเป็นตัวการ รู้ตัวหรือยังล่ะตอนนี้ท่านปึก ท่านสมัยได้แต่ยิ้มรับชะตากรรม ทีนี้มันก็เป็นเรื่องของกงกรรมกงเกวียนที่มันเวียนวนเข้ามาหากัน ตกกลางคืนหลังจากพระเณรทำวัดสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่หลวงปู่ท่านอบรมพระเณรลูกหลาน พระอุปถากได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาถามท่าน และหลวงปู่ชอบอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ท่านเล่าเท้าความถึงอดีตชาติของท่าน ในตอนนั้นให้พระลูกพระเณรฟังว่า ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ท่านจะอุบัติขึ้น ชาตินั้นเราเกิดเป็นนายช่างทำหม้อทำไหขาย มีลูกสองคน คนโตเป็นผู้ชายเจ้าชู้หลายเมีย ปัจจุบันมาเกิดเป็นท่านไหม ลูกสาวคนน้อยเป็นคนหูผู้ดี เป็นคนที่รู้และก็เป็นคนดี คนมีศีลธรรม ได้แต่งงานกับพ่อค้าขายผ้า มีลูกด้วยกันสี่คน ลูกคนหนึ่งก็คือท่านนี้แหละ ลูกสาวลูกเขยตายไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์จนเท่าทุกวันนี้ ลูกชายชาตินั้นมักก็จะได้มาบวชดูแลพ่อมัน ถ้าชาตินั้นถ้าบ่ได้ใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า ชาตินี้มันก็ไม่ได้บวชกับเราดอก บุญมันได้สร้างมากับพระปัจเจกเพิ่น ถึงได้มาบวชในชาตินี้ พระเณรทุกองค์เมื่อได้ฟังองค์ท่านหลวงปู่ชอบเล่าให้ฟัง พระเณรทุกองค์ต่างยกมืออนุโมทนาในความเมตตาขององค์ท่าน ที่หลวงปู่ชอบท่านได้แสดงให้กับพระลูกพระหลานฟังในวันนั้น ทุกองค์ได้แต่นั่งฟัง ไม่มีใครคัดค้าน เพราะไม่มีใครมีความรู้วิเศษในเรื่องแบบนี้เท่าองค์ท่าน จากหนังสือหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ